ผมจะปิดท้าย ท่านผู้ชม ไม่มีใครลืมอย่างแน่นอนครับท่านผู้ชม อ่ะผมกำลังพูดถึงหมูเด้ง
ค่ะ
อ่าหมูเด้งสำนักข่าวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น Fox News ของสหรัฐ เอ พี ฝรั่งเศส Channel Asia ของสิงคโปร์ รายงานการทำนายของหมูเด้ง แล้วหลังผลการเลือกตั้งปรากฏออกมาเพราะหมูเด้ง ไม่มีความลังเลกับการพุ่งเข้าไปหาฟักทองผลไม้ ของ
โดนัลด์ทรัมป์
นี่ มีอยู่คนหนึ่ง
ผู้ใช้ X ค่ะ ใช้ชื่อโกโจนะคะ ก็โพสต์ภาพเป็นการ์ตูนนะคะ
แล้วบอกว่า
เป็นรูปทรัมป์ขี่หมูเด้งไปสู่ดวงดาว และเขียนบรรยายว่า Don't forget หมูเด้ง predicted the presidential election outcome อย่าลืมนะ หมูเด้งเขาเป็นคนทำนายผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีเอาไว้
ที่เผยแพร่กันในโซเชียลนี่เต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นภาพภาพของทรัมป์เคียงข้างด้วยหน้านวลของหมูเด้ง
ค่ะ
หรือกรณี ตุ๊กตุนตุ๊กตาหมูเด้งแบบนี้ หกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเรื่องเล่าเช้านี้ได้กลับมาครับ